คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับทุ่งนาแห่งนั้นไหม ทุ่งนาในเชียงรายที่ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปยามค่ำคืน หลายสิบปีมาแล้วที่เรื่องราวประหลาดเริ่มต้นขึ้น ชาวบ้านเล่าว่าในคืนเดือนดับ จานบินขนาดมหึมาลอยต่ำเหนือทุ่งนา แสงสีเขียวมรกตแผ่กระจายไปทั่วบริเวณ ราวกับม่านลวงตาจากโลกอื่น คนที่เคยเห็นเหตุการณ์เล่าว่า เงาดำทะมึนเคลื่อนไหวใต้จานบิน เสียงหึ่งดังกระหึ่มจนแก้วหูสั่นสะเทือน ใครที่เผลอจ้องมองนานเกินไป จะรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในวังวนแห่งความว่างเปล่า บางคนหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงความหวาดกลัวที่กัดกินจิตใจ หลายคนพยายามพิสูจน์ พวกเขาเตรียมพร้อมด้วยกล้องถ่ายรูป เครื่องวัดต่างๆ แต่ทุกครั้งที่เข้าใกล้ทุ่งนาแห่งนั้น เครื่องมือเหล่านั้นจะใช้การไม่ได้ หรือบางครั้งก็พบแต่ภาพที่บิดเบี้ยว ราวกับถูกรบกวนด้วยคลื่นพลังงานบางอย่าง ไม่มีใครเคยบันทึกภาพจานบินนั้นได้ชัดเจนเลยสักครั้ง เรื่องเล่านี้ถูกเล่าขานสืบต่อกันมา บ้างเป็นเรื่องหลอกเด็ก บ้างเป็นเรื่องจริงที่ถูกปิดบังไว้ แต่สิ่งที่น่าคิดก็คือ ทำไมต้องเป็นทุ่งนาแห่งนั้น ทำไมต้องเป็นคืนเดือนดับ หรือบางทีอาจมีบางสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจของเรากำลังจับตาดูเราอยู่ตลอดเวลา จักรวาลกว้างใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ และความจริงอาจซ่อนอยู่ในที่ที่เราคาดไม่ถึง คุณคิดว่าจานบินนั้นมาจากไหน และมันต้องการอะไรกันแน่ บางทีคำตอบอาจรอคุณอยู่ในความมืดมิดของทุ่งนาเชียงรายแห่งนั้นก็เป็นได้ แต่คุณกล้าพอที่จะไปหรือไม่